หมูก็ไปฆ่าแล้วนี่
สบายดีพี่น้อง FC เมิดสุขุสุคน มื้อนี้เฮาก็สิมากินซี้นดาดเนาะทุกคนเนาะ
พี่เลอนี้ให้กิน
เดี๋ยวเฮาไปเบิ่งกันเลยเนาะ
เกย
โอ้ มีซื้อไหม บ่ได้ถามอยู่
นางงามแท้เฮ้ย นางงามแท้เฮ้ย
ยังมีปิ้งเลย
โอ้ยเนาะ
เบิ่งดูเขาเฮ็ดเพิ่น
เฮ็ดโคจิต
คิดแล้ววันนี้มันเอามันติดนะเข้าใจ
ตกน้ำ ดาดกะดาดเป็นจุ่ม
จุ่มเอาก็ได้
จุ่ม
เสื้อผ้า
มา มาทุกคน บัดนี้ลงมือกันเลยเนาะ มื้อนี้แม่นกินหมูกระทะอยู่เฮือนพี่น้องเนาะ ซุ่มกันเนาะ หมดเฮือนเลย ขึ้นกับครอบครัวพี่น้อง มีพ่อมีแม่เอื้อย แล้วก็น้องชาย แล้วก็ทั้งเอื้อยสีเดินกับหลานน้อยก็มาพี่น้องเนาะ นั่งกระโปกอยู่ข้างๆ เฮาซื้อมาแต่เมืองมากินอยู่เฮือนเนาะทุกคนเนาะ หลังจากเฮามาแต่นา ก้นมันปั้นมันแล้ว แล้วมื้อนี้ก็แม่นพากันกินหมูกระทะพี่น้อง
เยอะมาเยอะ
เติมพลังก่อนพี่น้องเนาะ เฮ็ดแต่เวียกเฮ็ดแต่งานเนาะ
มาได้อยู่กับทุกมันไป
เบิ่ง โอ้ย หมดละ ไม่ได้กิน ล้างไหมฮะ ปลาอยู่เบิ่งมีล้างโอ้ย
นะ
กระโปงเดี๋ยวนะ
ไปเอิ้นเอา
เออ
มันเท่าไหร่โม่บุญแล้วนะ พวกที่มันพิจารณา
โอ้ย เอิ้นก็ได้ มันเฮาไปโม่บุญแล้ว
เว้นนี้มันไม่เอามันมา
อะไรมีนี่บ่เลย
จักเลย
เราเอาไปทำเหล้า
บ่ เหล้ามีเหล้านั่นแหละ
ไม่ บ่มีหมดแล้ว ไม่ทั่วก่อน
หมดแล้วล่ะ
ไปเชื่อจะเห็นมัน มันจะหาอยู่ไม่เห็น
ยันอยู่นั่นนั่นแหละ แต่มัน
มาได้ มาได้
มาเด้อ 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 กำลัง กำลัง
นี่สิ
เริ่มมักส้มกระเซอเอามะนาว เริ่มกระเซอเอามากิน
ได้ครับ แล้วที่มันนุ่มมาล่ำไปเลยเนี่ย
กินหมูกระทะพี่น้องเนาะ ไม้ทู่กับบ่คู่กันพี่น้องเอ้ย กำลังเอิ้นกันมากินอยู่เนาะพี่น้องเนาะ
โอ้ เลยจ้อยพอ
เอามา
เอาเลยสูนี่
เออนะ
โอ้ฟ้า
มาให้จ้อยมะนาวมาจ้อย
มะนาว ไม่เอิ้นเลย เขาไม่ทาน
จังมันไปผมมาแล้วก็ไปอีกแล้ว
เฮ้ย
ลืมไปเลยบ่
พัก พักอัน
อะไรกันยังไม่ได้กินเลย
เอาเจอได้ไหมถูก
ไล่ตึง
ป้า
ไปซื้อแล้วก็
จ้า
เอาได้หมดได้
ป้าจ้า
มาเอาวันนี้บอก มาเอาเพราะว่า
ชื่อเดียวนะ ใช่บนน้ำซุปนะ
แซ่บละ โอ้ย แซ่บมาลิน
บอกเดียวได้บอก
ยากกินแล้วก็
เออ เอาแซ่บแล้วก็กิน ตักกิน
บ่แล้ว จางได้เจียว
แจ่วจาง มีอยู่ในหันตัว
เสื้อน้ำปลา
เอาปลามา
เจอน้ำปลาบ่มีเลยกิน
น้ำปลามาใส่
เกลือ
ว่าพอจางไม่เยอะพอดี
บ่
คนกินเข้มเลย
ตื้มเอาพอ
เอากะปิมือกับเจ้า
ตักอะไรเกิดขึ้นมันไม่เข้า
เอาพ่อไปซื้ออันไม่พูดเดี๋ยวนี้นะ
ยังเว้าอยู่มันบ่มี
กินแล้วนะจอยเอ้ย
ถามว่า
ยังว่าเรื่องไม่ถูก
จ้อย
กินแล้วกินแล้ว เฮ็ดให้แน่ไม่พูด
เอาโบ้
เอาโบ้งนี่ดิจ้อยนะเอาโบ้งเห็นไหม
นี่ มีซุปจะปนี่อันนี้ก็พักทาตาอันนี้ก็
โอ้จุกกินอร่อยจุกกินอิ่ม
เอาโบ้งด้านเอา
บอกกินอันนี้นี่ฟังอันนี้อันนี้นี่
เออเดี๋ยวกินบ่คีบกิน
อะไร
กิน แล้วเป็นม้วนจะกล้องเลยแล้วพี่นุ้ยจะบอกพี่ร้านน้ำจะบอก เออนั่นแหละ
นุ่มเลยมาดู
เฮ้ยมีจานที่บอกจานเมื่อกี้เนี่ย
อย่างนี้อย่างพอแล้วนะ
อยู่
เอาน้ำของเรามันเย็นเด้อ
อันนะฮอนดอกแซ่บมันไหมเนาะอย่างนั้นมัน กินจะกั้ม ชิมไปนี่จริงๆมันยังอยู่
อ้าว
ได้ไปเอาน้ำเฮ้ยมีเนี่ย ไปเอาน้ำเฮ้ยมีไป ไป
คิดไฟ
ไป เจอได้เนี่ย
เอาแล้ว
เฮ้ยจะไม่ถูกบ่ เฮ็ดไปไหน
ไปเฮ้ยไปเอาน้ำเฮ้ยมีไป
บอก
เอาน้ำให้
นี่ให้ดิบ
กินขน
จ้าลองนั่นล่ะน้ำมันชุบแล้ว
ไปละแม่
ว่ามาเจอลายก็ต้องแม่
โอ้ยมันไม่ว่าเจอเสียผักบุ้งสีเมียง
มันยังไงเงี้ยเนาะบ่ลาย
ไปเฮ้ยเอาน้ำนะ
โอ้ย
ใส่คือ
ว่าเราซื้อไม่ได้เจอ ซื้อไม่ได้วางนี่นะ
น้ำละ
เดี๋ยวเราทำน้ำนะน้ำดื่มนะน้ำเย็นนะ
น้ำยังเฮ็ด
ยอกแน่นั้นนะต้องได้ดู
ยังมีโยนยักบาทมันนี่นะนี่นะ
สิว่าเนี่ยอะไรจะเยอะมัน ว่ามันยังเฮ็ดซื่อ
อย่าเอ็นเดียวนะเดี๋ยวเรายังไม่กินเอาให้มันเยอะ
ยังลงวะว่าลงบ่หำเรื่องรอคุณตาเก้า
เรา
เขาพูดแล้วมันไปตัดผมมันน่ะ
น้ำมือมันใหญ่เลย
ตัดแล้วหาคนเอา
ขนาดมีเคยเดินนึงแล้วนะเนี่ยเดินยัง
ลื่นเอาตรงเดิน
ไม่เอาของเด้อมันเอาของเด้อไอ้ผานั่นเลยครับ ตัดย้อนนะตัดลูนนะมันรอนะ
ซื้อคนก็ซื้อบ่ได้เว้ย
ติ่งย่านหัวละ ทำน้อยย่านติ่งเลย ไม่ใช่ไม่ถูกกับเพิ่น
เจ้าเราตักไล่บ่
เพลงไปเลยว่าอยู่มันบ่ต้องแห้งบ่ต้องแห้งดิ
เบอร์ตรงเฮาคือเบอร์ตรงเฮา
บ่ต้องห้าว ลำเว้าอยู่หมดมื้อพี่เลิก บ่ต้องห้าว บ่ต้องห้าว เห็นบ่ต้องห้าว บ่จะบ่ได้ บ่ต้องโก้ยก็ไปเอา มันเห็นบ่ต้องห้าวตัว บัดห้าวไป ห้าวไปบ้านเด้อ อันไป อันจึงขึ้นไป ขึ้นไปดินเฮือนอันนำอันไปโต๊ดเพิ่น ฟังเพลง เพลงบ่ต้องห้าว ชื่อเพลงนะ
บ่อยู่ก่อน
เด้อ บ่ต้องห้าว บ่ต้อง
อันนี้กะผู้บ้านเวงดิฮ้อง
ว่าบ่เอา บ่ต้องโก้ยนะ
โอ้ย โกงเฮา
เลย เอิ้นแม่เว้นนี่ แม่บักเตะ แม่ป้าบักเตะ ป้าบักเตะ ว่าแต่
มันอยู่ว่าอยู่ฟังเพลงบ่ต้องห้าวเด้อ
เคยเห็นนะ ตอนเห็นนะป้า
ไข่ก็บ่ใส่ ฮะ ไข่ก็ใส่
เออ ไข่
ลืม
เอามาไหมไข่
บ่ เอ้ย บ่ได้ เอ้ย ก็กินห้องอื่น
ไข่เพิ่นนะ
เอ้ย ปรุงมาเชื่อบ่ บ่ได้คือ
ไม่เชื่อ ไม่ได้
เอาก็ละ
แบบ อันแบบ
แม่ ลืม มาเนี่ยย่างบัก
ไว้เร็วๆ นะ
มันเนี่ย เพราะกูไปโน่เชื่อนี่ก็แซ่บเลย เป็นหัวกินมาเลยจ้า
เอ็งลูก อย่าขออย่าคันซีน
นะ อันนี้
นี่เอามาง่ายเลย
พอยังไม่โน่นะ ไม่เลยก็เลยกิน
จะเยอะผักขาวๆ นั่นขึ้นบนกับผักบุ้งมาซื้อแม่นี่ เอ้า ผักเขียวเรามีวิตามินเนาะ บ่ วิตามินเขาพอละลายนะ หลายจ้อมเมยอยู่ สิเด้อเนาะ คนเฮ็ดงานกับเมยโต
เอามาได้ มาได้
นอนเนี่ย พักผ่อนกินไปอีก
เอามาเลย เอามาเลย
นี่แหละเนาะ คือไปเฮ็ดงานมันก็ต้องเมื่อยเลย
หมดได้นี่
กินท่ามันก็ยังท่าเนาะ มาถ้วยหนึ่งละ เอาเพื่อจ้อยเอาไปกินนี้
เอาเลย เอาโบงมาถึง
สองซอสเลย
เออ ได้ มีเพิ่มก็คือ โอ้ คือเนาะละ
ตีมันมีถนัด ได้จับ ที่จับ
เออ
แต่อย่าเห็นสิ
หมู่จับ
แนวเลย นี่แต่ว่าเอิ้นมาให้กินจุ่มว่าฟาดแล้วตึกฟาดที่เขาบล็อกโย่ไปก็โวยแจ้ว <laughs> ตัวแจ้วเนาะบ้านนอกเว้า หมู่เอิ้นกินจุ่มยังบ่ชิ้นใหญ่เนาะ ตกฟาดที่เขาเลย ไป แม่นๆ ได้กินข้าวได้ก็ว่า
เดี๋ยวละ มะนาว อันนี้เรียกว่า
มีเยอะเผ็ดเดียว แค่มันอยู่เผ็ดกิน
บาทนี่
หอมเผ็ดเผ็ด
โอ้ คาราวะแล้ว
เฮ้ย เฮ้ย ตื้นแก้ว
มีมากครับอันนี้
หาเครื่องกินของร้าน
มากมายว่ะ
เออ กินเลย
ก็
โอ้ ชับเองเนาะ เบิ่งกินดอนนั้นอิ่ม เขาห้าโอ้ย ตัวนึงบ่ตอนแรกนี่ เช้าจะเขาห้าตัวนึง เขางานที่ตะเฮิน
เจ้าไปหันประทางหมู่ไปหน้า
เจ็ดกอง แปดกอง พอบุญ
เอาของเฮา เฮามันกินอิ่มนะ มันเลยอิ่มนะ
เดี๋ยวเขาห้าเนี่ย ตอนแรกนี่เขางานตะเฮินนี่จ้ะ เช้านี่เขาห้าตัวนึง มันก็มาให้กินแต่เช้านี่
มาแต่ว่านี่
อยู่ดอนเขาห้าละ
ฝนมาให้จีนฝนมา
กินหมดแล้ว
เอามาไหม
เอาเจ้าแน่จิต กินนะ
กินก่อนแล้วนะ ปิ้งอันนี้แหละ
ปิ้ง
ยังได้กินกับข้าวอยู่ เคยกินอันนี้นะ
กินมาแกงนะ จักกินกระน้องแค่นะ
แกงเทศ มาสิตักแกงเทศแล้วกินนะ
พวกเรามีแล้ว กินแกงเทศนี่ เส้นน้ำแข็ง
บ่ เอาแบบแม่ถือข้าวไปกินอันนี้แหละ บ่แล้วแม่นะ
อ่ะ มีแล้ว
กินเลย แล้วยื่นเข้า
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บแล้วออกแล้ว
เฮ้ย ไม่น้ำซุปน้ำแห้งนะ
มันแซ่บกับข้าว
น้ำซุปช่องนางแม่ปุ๊
ซุปบ่
น้ำซุป น้ำอันนี้แหละ น้ำอันนี้
น้ำมันน้ำซุปนะ
ซุปมาเรียบร้อย
วันนี้น่ะ มีเครื่องมีครบไปเลย มีเจม
ไวอยู่เนาะ
มาฮอดมื้อค่ำนี่ก็ขึ้นมาพอดี มาแต่อยู่มาแต่หน้าเลย แค่นี้ไปเลย
หมดซื้อนั่นน่ะ
น้ำกูได้อาบ
หมดกว่า เป็นไหมอีก
เดี๋ยวมาเขาพักผ่อนแล้วอีกฝ่ายมึงมาอีกแล้ว
หน้าเพาะเอาแน่
ถูกกะโลงเพราะอะไร
อย่าได้พัดลม โห นั่นนี่นอนมีรับ ไม่ได้พัดลมเลย
มีเหตุผลไง ลงไป
ไปซื้อพัดลม
เออ
แนวมันเลย
นี่นะ
พัดลมเหลืองหัก
นะสองคือนอนที่โน่น
อย่างมัน
กินคำเลิกกับฮอน
มันเผ็ดนะ
ไม่ได้กินเลยแต่ผัก
ชิมดีกว่า
โยมเอาเจ้าเด้อ
เอาเนี่ย
นักอะไรล่ะ
บ่ได้บังบ่ยูทูบ
เอาเจ้านะแม่จีนนะล่ะ
คนอยู่เครือกับเจ้าละ
เออเนาะเบิ่ง
มันดอกแล้วไม่เจอ
กินเลยเด้อ
ทางบ่จิตปุ๊บ เอาเจ้ายิงเขาให้เราวิ่งดู ยายเจ้ายายเจ้า
เอาจัดการเด้อ
บ่ แล้วซิน
ได้บ่ ได้ทำไม จะกินดึกเลย
ดึกให้ได้จ้ะครับ
อันแจ่วนะชัดยกอยู่ก้อนสิแซ่บได้
ยีบมาแล้วแม่ครับ
ยังอยู่ที่ไหน
อยู่ตรงยางบ่
ปรุงเอง
เออน่ะเป็นแดงๆได้ไหม เป็นเดี๋ยวมีมาก
แล้วแต่ผู้มัก
แม่ชุกซื้อมาเยอะแยะนะ
บางอันก็ไม่แซ่บได้เหมือนกล้องแล้วแต่บางโคตรก็ไม่แซ่บ
นั่นน่ะยังวะ
บางอันก็ชุ่ม
คือโคตรแซ่บบ่ได้เลย
บางอันก็ชุ่มๆ มาลาย
พูดบ่
บางอันก็แซ่บ ไปเลย
มีแล้วบ่ครับ มีแล้วบ่
ไปแล้วมึงแย่นะ ไปอะไรฮะ
ดื้อ
เอาถ้วยมาเสิร์ฟไปค่ะ
อ้าว เอาถ้วยไปใส่ แม่นมันเหยียบแตะแล้ว
เรียบร้อย
อันนั้นเสิร์ฟแล้ว ใส่ตะเปิ้
เอาไปถ้วยนี่ เอาไปเฮ้ยจ้อย
เมยเพิ่นเอาเมยแต่ละมื้อมา เมยให้ไปน้ำข้น
เดี๋ยวแซวไปมึงให้ไปมึงลุ่ม
เดี๋ยวขายเด้
ไปให้ไปมึงลุ่ม ถ้าเราไปแล้วมันยังไง
คนรู้เนาะ
เดี๋ยวไล่ไปเยอะ เมื่อยังน้อยเยอะ เยอะน้อยได้ได้กับนี้ไปพิดเจอพ้อง เยอะไปได้ยัง
ไปน้ำโพโคไปทางบ้าน พร้อมจะไปทาง
ทางป้าเพิ่น
ป้า แม่นกูเป็นต้นเนาะ
บ่มีเนาะ ป้าบ้านเฮา แฟนมันละ
ไอ้บ่
เอาให้กูมึง
ไอ้บ่
เอาป้าเพิ่นน่ะ เพิ่นว่างเพิ่นน่ะ
เออ มันทางหมดอันตอนบ่ไทยก็นี่เจ้า
ทางก็หมด จ้างบ่หรือว่าทางผู้มัน
ทางโค้งมันเนี่ย
ทางโค้งมันจะผู้มัน
หาเขาไอ้นึงเขา
เจ้าถือไปเลย
ถูกแล้วนี่
กินน้ำ
เขาเราเดือดกินมาอ้าย
มีบุญ
โอ้ กินก็ไม่ว่าบ่ต้องถึงขั้นเรื่องโกง
โอ้ย มันมีงานมันกินงาน
บ่ เอามันไปกินข้าวเหล้าเด้อ เรื่องโกง
เรามันอยู่แต่งานปุ๊บ
มันไปกินหั่นมื้อ บัดมื้อนี้ล่ะ ไปแล้ว โอ้ จึงมีนึ่งข้าว ว่าจึงไปงาน กินแต่งาน แล้วมันมีนึ่งข้าว หมดแล้วบ่
จักหมดจ้ะ
เอาจะกินฮอทดอกแล้วบ่
ฮอทดอกกินแล้ว
เอามันเย็นก่อนนะ
เอา เออ นี่มี
มืดนะ
ไข่
ไข่
เอาเลย มาไปกินนะ ไม่ได้แยกนะ
เอาเชื่อไข่
เอาลงนี่ ลงในก้าอันนี้เชื่อแล้ว เชื่ออะไรทุกคนกัน
หมดแล้วบ่ไข่
เจ้าไอ้นั่นแม่ลาซี
เชื่อแม่ไข่
แม่เราเชื่อแม่น้ำ
มาแม่ มาแม่
อย่าแล้วพอ
เดี๋ยวว่า
มาแล้วนี่ มาแล้วนี่
มานั่งพี่
กินหมดคุณ
หมดแล้วนมนะ พอนม
กินน้ำมาพี่
เออ นมหนึ่งซอง
นม
เล็กกระซอย
นมเล็กกระซอย
เพิ่งจะนั่งทางก่อน มันตีเดียวโพด มาน้อยนั่น
เอาแจ่วมาแล้ว
ยัง
เจ้านี่เจ้าอีลาซีนเจ้าเลยได้
เออ นี่ เออ
เต็มเด้อ
เอ้ย ก็คือวัด นักชนะนักมองนี่ วนกินนี่
เส้นอันนี้ต้มหัวหักนะ
เส้นร่อน
เออ เห็นนี่เส้นมันนี่
เออ เส้นกะปินะ
ได้อยู่ เส้น
อันนี้นะ ใส่ไก่ เอาใส่ไก่ คือใส่ไก่
เส้นสปาเกตตี้บ่ เอิ้นเส้น
แม่น
เส้นจัก
เขาเอิ้นมา คือว่า
เด้อ
มากรณี
เออ เส้นบักกรณี
ตามเลย
จังวะ
เส้น อย่าลืม เส้นมากรณี
จ้อยกินตามตลอดได้
เปปเปอโรนี่บ่
ของบอยตั้งเข้ม
เอาเบิ่งนี่ มันจะคือนี่ค่ะ
เองข้างนี่มันเข้มอยู่นี่นะ
พักก่อน
เบิ่งในนะเขาว่านะก็โอ้ย อู้เด้ออยู่อู้
ดูมือไม่ได้ต้องมาไปหาป้าแล้ว
อู้เพื่อวัดนี้
จ้อย
อะไรอะ
กินข้าวเลย
เลิกนะแกงเข้มกัน กินที่ได้
รีบถามคน
เออ นี่ก็ นี่ก็ ใกล้
ใกล้หมดปี
งู
สิว่าเลขอื่นบ่ได้แล้ว แถวนี้มีไก่
กำลังพูดเลขเลย
เออ ลุงเขาก็ปั้นบ้านกูปั้นเรา
นกกังแก นกกังแก
เย็นอะไรของเราอ่ะ
เดี๋ยวสู้ไม่ต้องพอ ไม่ได้ยาไหม ยาให้เสร็จมาแจ่วแล้ว เข้มมาเลยนี่
เจียวจะมีอยู่นะ
ห้องช่วย
น้ำ
โอ้ย ของเตนี่แต่ก็เยอะอะ แต่ก็เยอะ แต่ก็เยอะ
ดาไม่กินมาค่ะ กินบ่ น้ำตาล
ยังบ่ได้นั่น แค่เผ็ดดิบเลย
เจ้าเลย หมดละ หมดละ แม่ปีใช่ไหม คือเอามากำเดียวเนาะ
อืม มันก็มากินเฮือนเมิด มากินเฮือนเมิดแล้วแม่งเล่า กินผักกาด
เป็นมองนี่ผักกาดเอง ผักกาดผักเต
น่ะ ผักกาดอยู่ถ้วยพี่ก็มี
น่ะ ผักกาด
กินแล้วแม่ไหม
น่ะ มีผักจ่อย
เอาหอนอยู่จังที่บ่ไปกิน
ถุงหมดแล้วบอกน้ำมา
เอาแล้ว
น่ะ ผักกาด
เออ ที่
เบิ่งในท้องมันคือ
ไปนั่งดูเขาใกล้แล้ว
แต่คนอยู่ลูก
หมดแล้ว
ใช่ ผมไม่ใช่หนู หนูลงได้
หน้าก็เต็มบัดนี้
น้ำเต็มแล้ว
แต่ค่ะมันอยู่ตรงแม่วันนี้ โอ้ย
อุ้ย
กลางมาเก้า
หน้าเท่าแตก
มาก็อยู่ไทยเนาะ
กินได้เฮ้ย ลูกชิ้นก็เต็มหน้าถ้วยน่ะ
โอเคเนาะทุกคน ตอนนี้เฮาก็ได้กินซี้นดาดอิ่มแล้วเนาะ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็จบเพียงเท่านี้แล้วทุกคน แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปเด้อ บ๊ายบาย บ๊ายบายดูละ
เริ่มไหม้อีบอล
บ๊ายบาย
ยิงเหี่ยวอยู่